สวัสดีค่ะ รายการครัวเม่หนิง~อร่อย เน่ เม่ทำเอง EP.8 วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดครัวกันแพทจุ้ยวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะ น่องไก่อวบอวบ2 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ข้อไก่นะคะ เราต้มกับน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อไก่อันนี้จะกินน้ำซุป
ข้อไก่
เวลานั้นจะได้เคี้ยวฟินๆนี่นะคะ เลือดไก่
อ้าวเพชรจุ้ยต่อไปอะไรครับ
เห็ดหอม กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
แล้วก็รากผักชี
กระเทียมพริกไทย
ผักกาดขาวไชเท้าครับ
ตอนนี้เรามาทำน้ำแกงกันก่อนนะคะ เราจะใส่ผักกาดขาวเป็นต้นๆอย่างนี้เลยนะคะ ลงไป แล้วก็หัวไชเท้านะคะ เราจะใส่ไปหมดเลย ต้มมาไว้กับน้ำเกลือ เกลือเราใส่ไว้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ปล่อยให้นางเดือด เราไม่ต้องยุ่งวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะใส่รากผักชีนะคะ ในน้ำแกงของเรา แล้วก็ สามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็เห็ดหอม อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เราจะกินแบบก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วเราปล่อยให้เดือด เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ ปล่อยให้นางเดือดก่อน อันนี้นะคะ เราจะนึ่งผักกาด เราจะกินกับกะหล่ำปีนะคะ เราตั้งน้ำเดือดเอาไว้แล้วนะคะ เราจะลดระยะเวลาเนี่ย น้ำเดือดปุด เราก็จะนึ่ง กะหล่ำปีเอาไว้นะคะ ไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะได้ไปทำอย่างอื่น เราปิดเอาไว้ เราให้นางสุกไป เจียวกระเทียมเจียว ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมาก ใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมทั้งหมดเลย เร่งไฟนะคะ เวลาเจียวกระเทียมเราอย่าเดินเที่ยวไปไหนได้นะ เราต้องคอยระวังนางจะไหม้นะคะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากให้กระเทียมกรอบ เดี๋ยวเม่หนิงจะบอกเคล็ดลับนะว่าทำยังไง เจียวให้สีเป็นดอกทานตะวันนะคะ ให้ ไฟอ่อนๆนะคะ เจียวไปเรื่อยๆ นี่นะคะ กระเทียมเจียวของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลือง เราจะเติมเกลือไปปลายช้อนนะคะ แค่นี้ มันจะทำให้กระเทียมของเราเนี่ย หรือกรอบอร่อยนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปหน่อยนึง แค่นี้ค่ะ เคล็ดลับแค่นี้ แล้วเราก็คนนะคะ เจียวให้นางเหลืองกว่านี้อีกนิดนึง ระวังอย่าให้เหลืองในกระทะมากนะคะ เพราะว่ามันน้ำมันมันยังร้อนอยู่ มันจะทำให้ระอุข้างนอกได้อีก เราเอาเหลืองแค่นี้พอนะคะ เนี่ยประมาณนี้พอได้แล้วน้ำมันกระเทียมเจียวของเรา เดี๋ยวเรานำกระเทียมเจียวมาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่กระเทียมเจียวเห็นไหมคะ สีเหลืองพอดีเลย อย่าให้นางเหลืองเท่านี้ในกระทะนะคะ เดี๋ยวนางจะไหม้ข้างนอกได้ นี่เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะผัดเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เพื่อเราจะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปในกระทะนะคะ ใส่กระเทียม มีน้ำมันด้วยระวังนะคะ เวลาน้ำกับน้ำมันมันจะฉ่า เราใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อเส้นหมี่ของเราจะได้มีรสชาติ ไม่ใช่เอาไปลวกเฉยๆ ไปลวกกับน้ำเปล่าไม่อร่อยนะคะ เราจะทำสูตรบ้านเราจะทำแบบนี้ ก็ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำตาล 1 ช้อน 2 ช้อนแค่นี้พอนะคะ หมี่ของเรานี่แทบไม่ต้องปรุงเลย แล้วก็ตามด้วยผงรสดี 1 ช้อน 1 ช้อนครึ่งนะคะ แล้วเราก็เร่งไฟนะคะ ใช้กระทะที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้ไม่ต้องล้างเลยนะ ดูสีว่าโอเคแค่นี้พอไหม นี่เส้นหมี่ของเรานะคะ แค่ผ่านน้ำเนี่ย ให้นางแบบว่า แค่นี้พอ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาเส้นหมี่ลงไปคลุกนะคะเราทำเยอะๆ เราขี้เกียจมาลวกทีละชาม ทีละชามนะคะ สิ้นเปลืองพลังงาน เราทำอย่างนี้เอาเลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นหมี่แห้ง แล้วก็โปะด้วยน่องไก่เนื้อไก่ลงไป นี่นะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวมันความเหนียวนุ่มมันจะกลายเป็นเส้นมันจะเละนะคะ ง่ายดายมาก ไม่ต้องมาฉกลวกเหมือนร้าน คือเราไม่ได้เป็นร้านขาย เราไม่ได้มีหม้อฉกแบบนั้นแบบหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะใช้วิธีอย่างนี้แทน จะกินเป็นน้ำก็ได้ เป็นแห้งก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เรียบร้อย นางก็จะมีรสชาติอร่อย ตอนนี้น้ำของเรานะคะ ก็เดือดพล่านแล้วนะคะ เราจะปรุงรสกันก่อนนะคะ โดยการใส่ ซอสปรุงรสดำ ตามด้วยน้ำมันหอย รสดี 2 ช้อน น้ำตาลทราย 1 2 3 4 5 นะคะ คือพวกข้อไก่อะไรพวกนี้เราจะต้มให้สุกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะคะ เห็นไหมน้ำเราจะสะอาดเลยไม่มีฟองเลยนะคะ เราจะนำ น่องไก่นะคะ หย่อนลงไปทีละน่อง 1 น่อง 2 3 4 5 6 โอ้ยล้น ล้น แค่นี้ก่อนนะคะ หม้อล้น ยังไม่ได้ใส่ แล้วเราก็ใส่ หม้อล้นหม้อล้น
โอ้ยยังไม่ได้ใส่เลือดเลย
ยังไม่ได้ใส่เลือดเลยน้ำล้นแล้วว่าหม้อไม่พอหม้อเล็กเกินไป
เปลี่ยนหม้อทันไหมอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราจะมีวิธี
ก็คือ
เดี๋ยวไก่สุกแล้วก็จะยุบเอง ได้อีก ใส่ได้แค่นี้นะคะอีก2น่องนอนรอในตู้เย็นแล้วกัน อีก2น่องขอให้นางไปพักผ่อนก่อนนะคะ มาดูกันนะคะตอนนี้ แม่หนิงใส่เลือดลงไปแล้วนะคะตอนนี้ เราไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าหม้อเราไม่พอเราก็จะตักน้ำมาไว้ฝั่งนี้นะคะไก่ของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยน่องสวยๆเลย เราจะตักน้ำมาไว้ฝั่งนี้นะคะ ให้เดือดพล่านพลาดพลาด เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำนะคะเวลาน้ำซุปหมด ให้เดือดพล่านจริงๆเราค่อยๆตุ๋นไปนะคะแต่วันนี้คนกินเนี่ยหิวมากหิวมากร้องเรียกหิวหิวหิวอยู่ตรงนั้น เนี่ย นี่เลือดต้องต้มก่อนนะคะเห็นไหมนุ่มๆเด้งๆเลยเลือด ต่อไปนะคะเราจะมาหั่นไก่กันนะคะจัดจานให้เรียบร้อยอันนี้ก็ลูกค้าเราสั่งพิเศษนะคะเราให้1น่องลูกค้าคนนี้ไม่กินผักนะคะ เราก็จะให้1น่องเลยนะคะ นี่นะคะเนื้อไก่อวบๆอิ่มๆเลยนะคะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเรา
นี่ไม่ต้อง โอ้โห
พิเศษเห็ดด้วยครับ
แล้วก็
พิเศษเห็ด
ตามด้วยเลือด เห็ด เสียดายวันนี้แม่หนิงลืมซื้อผักโรยอ่ะ
หน่อยให้มีสีสัน
เดี๋ยวเราก็จะใส่
ผัก
กระหล่ำปีนึ่งเท่านี้
อ่าโอเค
อุ้ยเสียดายไม่มีผักสีเขียวโรย อ่ะราดด้วยน้ำหน่อยนึง อ่ะ เรามาส่งมอบให้ลูกค้ากันค่ะเรามาปิดครัวกันนะคะวันนี้เชิญลูกค้าค่ะเรามาปิดครัวกับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันนะคะ EP 8 ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ฝากติดตามครัวเม่หนิงอร่อยแน่แม่ทำเองด้วยนะคะส่งมอบค่ะ
อาชิม
อ้าวชิม ชิมชิมชิม
ไหนชิมไก่สิ
เดี๋ยวน้ำแกงไฮไลท์ก็คือน้ำแกง เดี๋ยวเราตักน้ำแกงให้นะคะลูกค้า
รู้สึกไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยไหม
<laughs> บายบาย
บายบาย บายบาย EP 8 ค่ะ